ไพ่เสี่ยงทายกับชาววันใหม่นะคะ วันนี้นะไพ่เสี่ยงทาย วันนี้ไพ่แห่งการ โยกย้ายการเดินทาง ใครรอเดินทางไกลการต่างประเทศนะคะ ใครเจ็บป่วยก็จะหายนะคะ ใครรองานใหม่จะได้ข่าวดีเรื่องงานใหม่ มีเกณฑ์โยกย้ายนะคะ เปลี่ยนงานนะคะ เปลี่ยนงานเปลี่ยนรถใหม่ค่ะ เอารถเก่านะคะ ไปเทิร์นเอารถใหม่ป้ายแดงนะคะ หรือว่าถ้าใครเจ็บป่วยก็จะหายเป็นไพ่พลังบวกนะคะ ชีวิตคุณมาถึงจุดเปลี่ยนค่ะ ใครเจ็บป่วยวันนี้นะคะ ขอให้เป็น พลังงานของคุณนะคะ ถ้าใครเจ็บป่วยวันนี้ก็จะได้ออกจากโรงพยาบาลวันนี้แหละนะคะ หายเจ็บหายป่วยหายไข้นะคะ ไปดูที่ใบที่สองนะคะ พลังงานแห่งไพ่ว้าวนะคะ ไพ่เดินทางไพ่ทรัพย์สินเกี่ยวกับบ้านรถยนต์นะคะ ใครกำลังจะซื้อบ้านหลังใหม่นะคะ อาจจะเป็นพลังงานของคุณ คุณจะได้ย้ายเข้าบ้านใหม่ นะคะ ย้ายขึ้นบ้านหลังใหญ่นะคะ ถ้าเป็นรถนะคะ มีโอกาสที่จะได้ซื้อรถใหม่ป้ายแดง รถเบนซ์คันใหญ่นะคะ คันที่ใหญ่กว่าเดิม สวยกว่าเดิม หรูกว่าเดิมนะคะ แม้แต่ความรักก็เช่นกันนะคะ ไพ่พลังบวก พลังใจวันนี้ถ้าใครนะคะ เจอรักวันนี้เป็นบุญวาสนาเป็นดวงชะตาของคุณเคยทำบุญร่วมกันมานะคะทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะคะ ถือว่าไพ่สองใบนี้ให้พลังงานดีทุกเรื่องนะคะ ความรักก็เช่นกันนะคะ จะได้เจอคู่แท้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องความรัก ถ้าเป็นเรื่องการเงินล่ะคะ การเงินนะคะก็จะดีขึ้นมากๆ มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่นะคะ การเงินก็สดใส ส่วนการงานยิ่งไปใหญ่เลยค่ะ การโยกย้ายนะคะ จะได้งานใหม่หรืองานที่มั่นคง หรือย้ายองค์กรใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ ตำแหน่งที่สูงขึ้นค่ะส่วนนะคะ ใครคิดจะเปลี่ยนรถซื้อบ้านใหม่วันนี้เป็นจังหวะที่ดีขอให้เป็นพลังงานของทุกท่านนะคะ ใครมาเจอคลิปนี้ขอให้เป็นพลังงานที่ดีของคุณนะคะ ถือว่าไพ่พลังบวกนะคะ ดีทุกเรื่องมาถึงจุดเปลี่ยนนะคะ หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะ วันนี้ถือว่าเป็นไพ่ดีทุกเรื่องค่ะ ขอให้คุณโชคดีรับพลังงานดีๆนี้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย